ลุงแมวเล่นเกมนี้บน Nintendo Switch นะครับ Atelier Yumia นะ ก็ต้องบอกว่าเล่นไปได้ชั่วโมงเดียวนะครับ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเกมก็สนุกมากเลยนะครับผม แอคชั่นมันระเบิดนะ เป็น Open World แล้วก็มีอะไรให้เราทำ มีสร้างฐาน มีอะไรนะ โอ้โห น่าสนใจสุดๆนะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่อง Performance กันนิดนึงนะ สาเหตุที่ลุงแมวตัดสินใจจะเล่นบนตัว Nintendo Switch เนี่ย เพราะว่าไปเจอวิดีโออันหนึ่งนะครับ ของเมืองนอกสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะ ที่เขาบอกว่า Performance บน Switch ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาเล่นได้ ลุงแมวก็เลยคิดว่าเออ น่าจะเล่นเกมนี้บน Switch เพราะว่าเกมแนวนี้เนอะ แบบว่าเป็น อาร์ พี จี นอนเล่นฟินๆ บนหน้าจอ โอ แอล อี ดี เจ็ด นิ้วเนี่ยก็น่าจะโอเคใช่ไหม ก็เลยตัดสินใจกดมานะครับผม แต่ว่าพอเล่นไปถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็มีคำสารภาพของหนุ่มเหนือนะที่ไม่อยากให้เมียรู้นะครับว่าโหเกมมันดีมากเลยอะ คือ character สวยงามนะครับ รายละเอียดใดๆดี อารมณ์เหมือนดู VTuber หรือว่าดูแบบ เอ่อ ไอดอลนะ คือมันมีรายละเอียดนะครับผม แต่ว่าพอมาเล่นที่ตัว Nintendo Switch เนี่ย เอ่อ อันแรกเลยคือภาพแตกเนาะ มันเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี รู้สึกเลยว่าแบบโดน downgrade ลงไปเยอะเหมือนกันในเชิงกราฟิกนะ ซึ่งก็ไม่ได้แตกแค่ตัวขอบของตัวละครนะครับ แต่ว่าตัวฉากอะไรเนี่ยก็ ก็แตกนะ ซึ่งถ้ามันเป็นเกมอื่นอาจจะไม่ได้เดือดร้อนเนอะ แต่ว่าเกมเนี้ยลง PlayStation ห้า ด้วยใช่ไหม ลงตัว พี ซี ด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะลง Xbox ด้วยแหละ ก็ เดี๋ยวนะมาคิดว่า อืม ตรงเนี้ยก็เป็นประเด็น แต่ก็เรื่องแตกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นมากนะ เพราะว่าเราก็รับรู้กันอยู่แล้วเนอะว่าการเล่นบน Switch เนี่ยมันเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อันนี้หมายถึงว่าโหมดแบบพกพานะ แต่ว่าสิ่งที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ คือตอนที่ลุงแมวเล่นตอนนี้ในชั่วโมงแรกเนี่ยมันแบ่งเป็น สอง ส่วนในเชิงของโลกนะ ที่เล่นมานะ อันแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับสภาพแวดล้อมปิดนะครับ ก็คืออยู่ใน เอ่อ ดันเจียน อยู่ในปราสาทอะไรเงี้ย ก็เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็จะเหมือนกับแคบๆหน่อยใช่ไหม แล้วก็สิ่งที่ลุงแมวเจอก็คือ โอ้โห เฟรมเนี่ยมันตกประมาณนึงเลยนะ คือไม่ใช่ สามสิบ นิ่งๆ แน่ๆนะครับ เพราะว่าลุงแมวเพิ่งเล่น สองสาม เกมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ คืออย่างเช่น Xenoblade Chronicles X เนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฟรมมันมีปัญหาอะไรนะ มันลงมาเยอะเหมือนกันนะ โหดอยู่นะ ก็เลยรู้สึกว่า อืม ก็มันโหดถึงขนาดสำหรับลุงแมวนะ ลุงแมวรู้สึกว่าขนาดดูบนหน้าจอ เจ็ด นิ้วอ่ะ มันเวียนหัวพอสมควร แล้วก็ตอนแรกที่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากเนี่ยว่าซื้อบน Switch ก็ได้ เพราะว่าคิดว่าเกมนี้มันเป็น Turn Based หมายถึงว่ามันก็แบบตีๆกันเป็นคำสั่งใช่ไหม แต่ว่าพอเล่นจริงๆอ่ะ ภาคนี้มันเป็นแอคชั่นแบบ ก็เป็น เป็นแอคชั่นแบบแทบจะเป็นเรียลไทม์เลยด้วยซ้ำนะ มีการเคลื่อนกล้องเหวี่ยงไหวไปมานะครับผม แล้วก็มีการซูมเข้าซูมออก เราต้องบังคับ ตัวละครนะ กระโดดหลบ ปล่อยท่าไม้ตายอะไรอย่างเงี้ย รัวปุ่มแอคชั่นมันมากนะ แต่ว่าด้วยเฟรมที่มัน ตกๆเนี่ยก็มีความแบบอึ้งๆไปเล็กน้อยเนาะแล้วก็มันก็มีความหน่วงๆในหลายๆเฟรม คือพูดง่ายๆคือประสบการณ์ไม่ค่อยลื่นไหลแล้วลุงแมวก็มีแอบเวียนหัวด้วยนะ ถึงขนาดว่าต้องไปปรับตัวเอ่อการควบคุมลงนะครับ ในปราสาทนะ แล้วก็พอเล่นไปสักพักเนี่ยมันก็จะออกมาที่เป็นเหมือนกับแผนที่กว้างนะก็สบายตาขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีอารมณ์คล้ายๆกันน่ะ คือในช่วง cutscene ซึ่งลุงแมวเข้าใจว่าเขาน่าจะเป็น render แบบ real time นะ คือไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบ pre-render นะครับ แต่ว่าใช้ตัว engine ของเกมเลยอะ่ะ ก็รู้สึกได้ถึงความหน่วงนะของเฟรมที่ตกลงไปนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เล่นเนี่ย เดินเดินอยู่นี่ก็มันก็ต้องมี action ต่อยตีเจอสัตว์ประหลาดใช่ไหม ก็มีเฟรมหน่วงๆตกๆ ถามว่า เล่นได้ไหมเล่นได้นะ แต่ถามว่าให้ประสบการณ์ที่ดีไหมก็รับได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเกมมันดีอ่ะ เออ <laughs> รู้สึกว่าเกมมันดี แล้วก็ถ้าเลือกได้จริงๆอ่ะ เล่นบน Play ห้า หรือว่าเล่นบนเอ่อ พี ซี อะไรเงี้ยมันน่าจะหรือว่า Xbox เนี่ยมันน่าจะฟินกว่าหรือเปล่านี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะที่แบบเกิดขึ้นตลอดคือเกมมันดีไง เกมมันดีจนรู้สึกว่า อืม มันเสียอรรถรสไปนิดนึงหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมี patch อะไรออกมาไหม หรือว่านี่คือชนเพดานแล้วนะ ของตัว Nintendo Switch นะครับ คือถ้าใครมีเครื่อง Nintendo Switch เนอะซื้อมาเล่นเนี่ย รู้ไหมว่าเกมเกมเล่นไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยรู้ไหมว่าเกมน่าจะสนุกเลยแหละ เล่นเพลินแล้วก็ถ้าใครเป็นสาวกอยู่แล้วนะ ก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นมือใหม่รู้ไหมว่าสนุกนะภาคนี้น่าจะ mass อย่างที่เขาว่าจริงๆนะดูมีอะไรน่าสนใจอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกอะว่าถ้าเกิดมีทางเลือกนะ ก็คิดว่าเกมมันดีกว่า performance ที่มันให้อะคืออยากจะให้แบบ performance มันดีกว่านี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้า Switch สอง ออกนะครับอ่าตัวนี้จะถูก patch หรือเปล่านะ เพราะว่าเขา downgrade มาแล้วนึกออกไหมแล้วจะ patch ให้มันอัปเกรดขึ้นไปหรือยังไงแล้ว Switch สอง จะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยคืออาจจะไม่ได้ไปคาดหวังกับตรงนั้นแหละก็เลย อืม น่าคิดอยู่ น่าคิดอยู่ อันนี้ก็แชร์กันละกัน คือลุงแมวคงไม่ถึงขนาดว่าแบบไปแบบขายแผ่นนี้แล้วไปซื้ออีกรอบนึงอะไรเงี้ยนะคงเล่นบนนี้แหละ แต่ก็แอบคิดไม่ได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามัน performance มันดีกว่านี้มันก็น่าจะทำให้เกมนี้มันฟินกว่านี้ได้ น่าเสียดายเล็กน้อย ท่านผู้ชมที่เล่นแล้วนะครับบน Nintendo Switch นะ หมายถึงว่าเป็นเกมตัวเต็มที่ไม่ใช่ demo เพราะลุงแมวไม่ได้ลอง demo เนาะไม่รู้ว่า demo เขาตัดช่วงไหนมาให้ลองนะเออแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมตัวเต็มอ่ะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแรกเนี่ยเล่นแล้วมันรู้สึกไงกับเรื่อง performance มากก็บอกกันมาได้นะครับผมแต่ก็ย้ำทีอย่าเพิ่งเล่าเนื้อเรื่องอะไรนะลุงแมวแบบเล่นไปได้นิดเดียวเลยนะครับก็อยากจะ enjoy แล้วก็ท่าทางสนุกดีนะแล้วก็น้องๆก็น่ารักมากนะเหมือนเราดู VTuber ด้วย
必要なのは。
โอเคลุงแมวเจอเออลุงแมวไปแล้วนะครับพูดผิดพูดถูกเลยลุงแมวไปแล้วนะครับผมเจอใหม่วันถัดไปนะขอให้มีความสุขสุขภาพดีแล้วก็สงบทุกท่านนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม
これでいける。